ส FC, วัสดีเอฟซีทั้งภูเกาภูไม้ภูฮากาเขามาหับสมทั้งภูขีห่ห้ยและก็ฟูงามทุกทุกฐานเนาะมันี่มาวาันแห่กลางคืนสายเดียวเอฟซี FC. มาคนเดียวเนาะเบิง้งตัวจริงเนาะถ้าบล็อกแข็งจะเฮ็ดเมนูปีงม่นเลยเฮ็ดเมนูแกงขม,มขมกินยูคีมนำ้ำเอฟซีตามกันไปยาวๆเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด,ดติดตามเป็นแห่งวลานใจให้ฟูวาวใยจุเลยเอฟซีตามไปยาวๆเอฟซี Bạn nhớ kim lắm, mưa lắm ạ FC Qua 5h30 chẳng lẽ Ở ngoài, ra khỏi cản ạ FC Tám nhau nhau lột Bịp, bò lấy bịp hãy ปันซึมไปเนยต่ตามไปยหย่ง,ยางมาคนเดียวมานน้ ขึ้นมาเลยเอฟเนาะบนคนงานรวมกันบ้านแหนคนเดียวมันนี่ชาเลียวโู้เด้เนาะประมาณ2อกิโลเอฟซีเนาะบรรลุแล้วนี่นี่เนาะใส่จัมโบเนาะตามไปใหญ่ใหญ่เอฟซีหนาวสุดชุดเล็บสิมก็ให้ทิ้งไอ้นมินมาหอดกะอ่าเกี่ยมอ่ะมมไปก่อนเนาะกินมาเพราะว่ามันกินหนาวมันนี่สิบเอ็ดองศาเอฟซีหนาสวสมพูนเนาะ ปีงปลากินตนงเอสิ C. ปา i n เอากันขะะงปลากินตนหนึ่งเงสิ C. กับเขาหิวเขาแหกเนาะวา fc ปงปลากินำกันอ่าปีงปลา fc เนาะปีงปลา i โ้ยเลือแล้วก็คเสรเนาะเสรปนดีว่าเจยวกะจีเลยอ่าอ่า หนาวเลยเนาะกระยับข sure. <qué says it> the <het> no, like ้าวกับมืะหิตเนาะนี่หอยเกลือคักๆจิบู่ว่าจะเห็นบ่เนาะท้ายทําคนเดียวเนาะโอ้ลงควางแฮกอะท้ายทําเฮ็ดไร้สดอยู่แต่บู้ว่าจะเป็นบ่จไอซีเนาะถ้าเป็นฝาบ่งามก็เอราะไฟไอซีเดะเบางบันคางลำบากเนาะคนเดียวท้ายทําอู้หู้นี่เอาจีรักะงนกับข้าวเหนียว nó khiêm nằm lấy phim phay bắn nhà cát suốt nhọt gì kín đẹp điểm ngại khá kín đẹp thầm này Thôi sắp nơi điếu phải thầm nó tôi oh. sắp cả cây phê lọ nó đẹp gì nó đây bằng nằm cắn đẹp gì nó bình bà bình bà bà khinh mặn sẽ sẽ lấy มันเลยสุดยอดสุดยอดเนาะปลาแบบธรรมศาสตร์เนาะเครื่องในหรือว่าใส่มันคมอลัลมำโหลดเอฟซีเนาะอืมเดี๋ยวนะอืมล้างไผ่พิงไผ่เนาะพิงปลากินแล้วก็จะกลับมือหืนเอฟซีเนาะเอ็มเอม็มมินมาคนเดียวมัอนี่สายเดียวสายเดียวเนาะอืม ยังจีปลาอยู่เอฟอันนี้เอินเอินจีปลาเนาะมอนเอินปิงปลาเอฟเนาะเด็กอู้หูมันเนี่ยมันแสบๆเดยเอฟซีเนาะความมันเนาะมันแสบๆโดนความมันเนาะเอฟซีเนาะโอ้เนี่ยปีปลาปิงปลาขึ้นยอดคนเดียวเอฟซีมาคนเดียวกินคนเดียวแล้วก็แซบคนเดียวโลด ขุนเขาดังกันเลยเอฟซีเนาะมามาเสียบเสบียบน้องกันเอฟซีเป็นงูน้องเลยเนาะจี FC นเนาะไหลประมาณสองกิโลเนี่เยเอฟซีเนาะอืมัมมงนาวจัดหลดขี้แก้วสุม่มจีนเนาะองูเกี้วสุม่ม กับผักหอมกับมะเขือโอ้เอามาแต่หือเนี่ยสิเหียมมาพร้อมเลยที่ลามาครบทีมงานเช็ดลาบเหนียวขมๆกินเอฟซีมามากินข้าวน้ำกันเลยสิชุ่มยอดเลยสิเนาะขาไมื่อนี้เอาข้าวเจนมาเนาะซีเนาะอืมเอจงูนให้เบิ่งเนาะกับเกลียวเกลียวสุ่ม กับปลาปีงตัวนี้โอ้อืมขึ้นยอดกับบรรยากาศขึ้นเน่าทัานผิงไผ่ฮะอืมอืมมะเขือเนาะืมมามาเสิร์ฟแซล้วกันเลยสิอืม ปิงปักคิงถามเคลนที่เนี่ย มะเกลืออืมันสินปลายพี่อืมอืมบานขนาดสิน้นบานอืม ไหลมาใหม่ๆเน่ะนี่ปูปลาบานอยู่ๆๆอ่ะีิวมะเขืออืมอืมโอ้ปาขิงเข่งในมันขอมอมรั่หลดุดอืมกินยุคิมนะกินยุคิมน้ำเลยพังเสียงน้ำไหลอีกบรรยากาศอืม มื่อเฮือกับมือรถเนาะเมื่อเืินอะท้ทอใคเบ้างเนาะหลายประมาณหลายอ้หมิ่นขาดว่ะประมาณสองกิโลเอฟซีเมื้อนี้มาคนเดียวเนาะเครื่องกับเอฟซีเนาะเดคเครื่องเอามาครบเอฟซีเนาะมีมอสนามมีแก๊ปมีแก๊ดมีหยังพร้อมเลยตัวนี้มอสนามสุดมอสนามแต่อันนี้หมนนิ่นบดไอไส้มื้อนี้เนาะ กำลังฟิ้งไฟเนาะจากไหนจะกลับเนาะบรรยากาศคีมนำนำการเอฟซีเนาะมีเอฟซีหลายฐานถามมาเนาะบางฐานก็เซ็ตมาถามแอนดมินเลยว่าแอนดมินเป็นทหารบ่เนาะอยู่กองไหนอยู่วันไหนเนาะแอนดมินบ่ได้เป็นทหารเด้อเนาะเอฟซีโดเขอตอบคลิปนี้ได้เนาะอ่าแอนดมินเฮดเบียรเป็นกรรมกรของบริษัทแห่งหนึ่งเอฟซีเนาะหลายๆฐานก็อาจจะหู้เลยเลยเนาะอ่าแอนดมินเคยเป็นเนาะเคยเป็นทหารประมาณสิบกว่าปีเอฟซีเนาะ เบิ้งผลงานรวมกันเอฟซีแอสมินขาดประมาณสองกิโลอึดจีนเนาะโต๊งเนาะนี่นนนนกใส่ไงหมดปะคิงปะหม่เนาะเอีเนาะดี่ปะคิงปะหม่เนาะประมาณนี้เอฟซีเน,นะาะขอบใจเอฟซีที่ทุกท่านที่ติดตามรับชมเน,นาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฮีเลเด้อร์บายบาย